ครับสวัสดีครับ
โอ้ย มื้อนี้แหมม่วนเป็นตาหน่ายคักแท้
ม่วนบ่ คือขึ้นเนาะ
ครับ
วันจันทร์แห้งสีจัง
<laughs> วันจันทร์บ่
วันจันทร์อีกที่สิบสี่นี่
อ๋อวันจันทร์ก็มีอีกบ่ครับ
สวยสองคณะบักใหญ่หุ่น
โอ้ยสิได้ไปไส
จากขอนแก่นกับหนองหัน
จากขอนแก่นกับหนองหาน
เออมา
ครับจะเดินทางมาในวันจันทร์
มาประชันกัน
มาประชันกัน
เป็นให้ว่ามาฟ้อนแข่งกัน
ผู้อยู่บ้านใกล้ใกล้ไกลๆนี่ก็หนึ่งเข้ามาแต่เช้า
อ่ามาแต่เบิ่งมาแต่เบิ่งฟ้อน
มาแต่เบิ่งก่อน
ที่มาจากไสแหน่เอ่อที่มาจากไสแหน่กว่ามืออื่น
บ่แม่นมื้อ
วันจันทร์วัน
เอา
อื่น
จันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์
ครับมื้ออื่นวันอาทิตย์เด้
โอ้วันจันทร์เออ
ครับเป็นวันอาทิตย์
วันจันทร์ที่สี่มาจากหนองหาน
หนองหาน
เจ้าก็สิมาตัว
จากคนมาจากหนองหาน
เก้านาง
โอ้เก้านั่ง
อืม
อ๋อนางรำบ่ครับอันนี้
นางรำนี่บาด
อีกอีกผู้หนึ่งมาจากขอนแก่นแมันบ่
ขอนแก่นเบิดผู้หนึ่งสิบสี่นาง
พูด เอ่อทิพที่นั่งบ่ไอ้ที่ทีมหนึ่งมาจากขอนแก่น
แม่น
แต่ที่มาจากขอนแก่นนี่
กับผู้เพิ่นโทรมาได้แซมเพิ่
ได้แชมป์
ได้แชมป์
น
เออทีมนี้ได้แชมป์มาหมาดๆอืม
อันนี้ก็แซมคือกัน แซมส้นแซมไงวะ
โอ้แชมป์ชนแชมป์เลยบอกครับวันจันทร์โอ
วันจันทร์
้ยแห่งสีคักตัวนี้
ให้ว่าเดี๋ยวนี้พุ่มกโควันหมองประกวดนั่งล่ำ
เออวางงานตรงที่เมือง
วันหมองประกวดนั่งล่ำมา
นี่เด้อนางหนึงก็ได้
เดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งวันจันทร์นะเนาะค่อยสิเข้มข้นแม่นบ่
ครับ แมนแมนแมน
นี่ละนางหนึงนี่ก็ได้
วันนี้จ่อเขามาจากหน่อย
จ่อเข้ามาอย่างไร
ครับ
คือว่าปูกลับมาจากกองสลากว่าซั่นบ่คือจังได
มาเด้เพิ่นก็มาฟังลำนี่ล่ะ
บ่โอ้กลับมาแล้ว
อืม
มาฟังล่ำเรียบร้อย
มาฟังนี่ล่ะ
ของยาว
กองเหย้า
ครับ
โอ้เพิ่นมาหาบ่ล่ะ
มาเอาผู้
เมื่อคืนนี่บ่พอ
บอกแล้วว่าผู้ตีของเหย้ามันสิให้
ฮะ
อ๋อก็บอกแล้ว
ประตูนั่นให้เนาะ
บ่
ว่าจะตีขึ้นให้รถก็ยังว่าเออ
บ่ พูดตีกลองยาวดีใจหลายจนไห้
ให้ว่าจักเป็นหยังก่อยคือให้ว่าซั่นเนาะว่า
เป็นหยังก่อยคือไห้
บ่เคยเป็นจังซี่จักเที่ย
บ่เคยเปลี่ยนเลย
เออ ตีกลองขึ้นไห้
ให้ว่าว่ามวนผลนะ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาสิบอกแน่อู้ยปวดมือเจ้าผ้าข่อยมวนเนาะว่าซั่น
อืม
เออ
ว่า
ให้วัดนี้
มานาให้
ทั้งตีกลองทั้งเบเขายาวเขายาว
หลายยังไหนเรา
ว่าแม่นอ่าเพิ่นอาจสิ
เพิ่นภูมิใจเพิ่นภูมิใจ
ภูมิใจตื้นตันไปซั่นตัวเนาะ
ครับแมนแมนแมน
ที่มีผู้ดลบันดาลใจเพิ่นนะ
แล้วนี่ปู่มาปู่วางไดบัดนี้ปู่กลับมาเมื่อคืนนี่ปู่ว่าจังไดผู้เรื่อง
เพิ่นก็บ่ว่างเลยเพิ่นก็ไปนั่งอยู่นำหั่นล่ะ
บ่
แต่เพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้ผู้หนึ่งไหม
นั่น
ฮะ
เด็กน้อยไม่ยิ่งผู้หนึ่งมาหั่น
นั่น
มือเหืองมือขึ้น
ย่าบ่ให้คือปู่
อันย่านน่ะ เอาเด็กน้อยไม่ยิ่งมาให้ผู้หนึ่งเด็กน้อยๆน้อยกว่านี้ย่างมันเป็นท่าน
เอ้าถ้าถ้ายังไม่เป็นนี่เป็นเด็กข้าโลกเดี๋ย
เป็นทารก
เออถ้าโลกกันนะ
ครับ
อืม
เด็กซ่าเราก็เป็นหนึ่งแล้ว
แมนครับ
ผู้เลี้ยงก็เป็นหาแล้ว
เออ
นั่น นั่นตอนนี้เห็นบ่
นั่นเห็นบ่ผู้ผู้ตีถึงทางเด้นี่
หนึ่งห้า
ผู้ตีถือข้างครับ
อ่า
ถือบ่ถือข้างธรรมดาถือใจพร้อม
อ่า อืม ถึงใจพ่อ
โตแล้ว เอามันมาตัด
แปลกวะ
อืม
ทุกงวดที่ผ่านมา ผมบ่เคยมักเลขตัวเน้น
ตีไปเลยเก้าหนึ่งหา
เก้าหนึ่งห้า
ยาเด้
เก้า
อ๋อ
ย่าบ่
เออยาเนี่ย
อ๋อย่า
ยาเด้เอามาให้น่ะ
ย่าตีเป็นเก้า
ยาเนาะภูมิเพิ่นสิตีเป็นเก้าเด้
ครับเก้าหนึ่งห้ามันวะ
เก้าหนึ่งห้า
ก็อย่าตีไปไกลหรอกเว้ย
แต่ว่าถ้าหาปุ๊บนี่คือห้าหนึ่งห้าดิ
ยินบ่
ถ้าเบิร์นเอ้ยถ้าหา
อืม
อย่าตีไปพุ่นเถอะตีหาหนึ่งหาไปเลย
เนี่ย
หาหนึ่งห้ามันค่อยจัง
เออ
ว่าได้ดิ
คนเหยียบไป
หาหนึ่งหาเต็มกระเป๋าอยู่ซื่อเจ้าจิตตีไปใส่เก้าอะไรยังไง
ได้ยินเสียงปั๊บ
อย่าไปตีไปทั่วทีบ
อืม อืม
อย่าตีไปแนวอื่นแม่นแล้วอย่าตีไปแนวอื่น
หาหนึ่งหาเนาะแม่นละล่ะจันหาหนึ่งหาละ
เออ
ปูก็ตีเป็นหาเพราะเรื่องก็ตีเป็นหาคือกัน
เออ ผู้ชายคือกันเนาะ
เออ ครับ เออ ตีไปทั้งอื่นได้จังไดเนาะเต็มกระเป๋าอยู่เนาะหาหนึ่งหา
ก็บ่หลายที่ว่าร้อยกว่าใบนี่
เอาเลยว่าจังไดอีกต่อพอพอเรื่องครับ หลังยาอ่า เอาเด็กหน่อย เด็กทารกเด็กทารกผู้หญิงเอามาฝากเลี้ยงบ่ครับจังได
อืม ยักแล้วเพิ่นเอามาให้อุ้มตัว
โอ้ย่ำคักๆแล้วเลขหนึ่ง
ได้ได้เอาไว้อยู่แม่นบ่
เอาไว้
เด็กน้อยน่ะก็ได้เอาไว้อยู่ได้ได้รับน้ำเพิ่นอยู่
เอาไว้ตัวเพิ่นให้เนาะ นับตัวนับอุ้มอุ้มจังซี่ละ
อุ้มพร้อม
อืม
อุ้มไว้กอดไว้พุ่นน่ะ
เก่งบ่ลุงลุงคนไหนเก่งนะเก่งบนบ่ซื้อ
นะ
ได้กอดได้ส้มไว้เนาะ
อะไรทั้งบนทั้งล่างตายดิ
ครับได้คือได้
อืม
ได้
อุ้มเอาเรียบร้อยแล้ว
เอออุ้มเอาแล้ว
ได้อุ้มเอาเรียบร้อยแล้ว
รับไว้แล้ว
อืม
ครับ
นี่เข้าแล้วเลขหนึ่งหาห้าหนึ่งห้านี่เข้าแล้วดิอุ้มก็เป็นหาให้กันดิ
ตรง
อืม
อุ้ม
อุ้มนี่
อุ้มก็เป็นหา
โอ้ก็เลยก็เลยกลายเป็นหาหนึ่งหา
หาหนึ่งหาอุ้มเอาเด็กน้อยนี่
ครับ
อืม
เล็กน้อยเป็นหนึ่งเนาะอุ้มเป็นหา
อุ้มก็เป็นหา
พอเรื่องกับหา
มือ
ตอนปูยืนมานี่แห้งคักแห้งเป็นหาคักกันยืนเด็กน้อยมา
บ่
ยื่นมือมา
เออ
มือมือนี่ก็
ยืนมือมานี่หาแล้วดิ
ยื่นมือมา
เออเพราะเรื่องยืนรับก็เป็นหาให้กัน
หาคือกัน
เด็กน้อยอยู่ในกลาง
ที่แน่ๆก็หาหนึ่งหานี่แหละ
เล็กน้อยอยู่กลาง
เด็ก
เออ
แมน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 
น้อยอยู่เออ
แม่น
พอเรื่องก็ยื่นมือไปหาเนาะ
แม่น
เออ
เออปูก็ยื่นมามากกับมือกับหาคือ
หานตัวเนาะ
เออ
หาคือกัน
กันเอาโอ้ยจะเป็นเจ้าตีเก่งซะตีเลข
เด็กน้อยอยู่ในกลาง
ว้ายสร้างว่าเนาะ
เตะเขาตะโกอย่าของอย่างเดียวเว้ย
ถ้าสิตีให้เจือกใจคนเนาะ
นี่แหละให้ว่าหลังปูกลับมาจากกองสลากนี่เป็นการมาเน้นย้ำตัวเลข
งาน
นะครับเนาะเด็กน้อยนี่ที่ยังไงเด็กน้อยทารกบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้หญิงบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ชายเป็นหนึ่ง
ตีหนึ่งเป็นหนึ่งเท่านั้น
ครับเพราะเรื่องนี่สิตีเป็นอย่างอื่นไปว่าได้ นอกจากหา
นอกจากหาเท่านั้น
ครับ ย้ำแล้วตัวเลขให้ว่าชัดเจนครับ
ชัดเจนหาหนึ่งหานี่ค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะ
ครับ
วันที่สี่
อ่า
สิบสี่
ต้องส่วนพอเรื่องนี่มั่นใจ
ของเที่ยงมา
ครับ
มั่นใจหลายในส่วนเลขหาหนึ่งหา
พยายามมาสิบสี่
บอกว่าวันที่สิบหกนี่ออกแน่นอน
ออกแน่นอน
ออกแน่นอน
ครับ เอาช่างมาชุดไปกับบอยู่
บ่อยู่
ห้าหนึ่งห้าออกแน่นอน
บ่แมนเลขออกแน่นอนแต่ว่าจะสิออกตัวใด
ฮะ เลขออกแน่นอนอีกแล้วจอ
วันที่สิบหก
วันที่สิบหกนี่ออกแก่เฮ็ดยังไงก็ห้ามฟ้าไว้บ่ฟัง
เอาเอา
แต่ว่าในส่วนหาหนึ่งหานี่ก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
อาจถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาในส่วนตัวเลขอ่าอันตรงนี้ทางช่องนี้นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้
ครับผม
เออพอเรื่องเองก็คิดเบิ่งเรามักว่ามักกินเราซื้อละงวดนี้ไป
ครับ
ลอตเตอรี่รวม500ใบอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวนี้เนาะๆแล้ว
หาอยู่ในอำเภอบ่ได้ ต้องถึงขนาด
ต้องเข้าไปในเมือง
ตลาดไง
ตลาดใหญ่
ครับสี่แยก
แผงลอตเตอรี่เป็นตับอยู่หั่น
อ่าสี่แยกหอนาฬิกา
อืม เลขหลายๆ เราเลือกเอาแต่หาหนึ่งหา
ครับ
ตัวอื่นเขาสิยัดเยียดให้ก็บ่เอาบ่มักว่าซั่น
ครับ
อืม
ผมผมญาติเราได้อยู่สองใบ
บ่
ครับ
ได้หาหนึ่งหานี่
แมนเพราะว่าผมย่างไปถึงก่อนผมปั๊บแป๊บดึงออกไว้เลยบ่ให้เพิ่นเห็น
บ่ บ่ โอ้
แมน เสียงมาเรื่อง
อากสรุปตัวเน้นสำหรับงวดนี้ก็คือห้าหนึ่งห้า
ครับ
ตัวรองลงมาก็คือ อ่าห้าหกหนึ่งเนาะซึ่งสามตัวที่ปล่อยต่องวดก็คือหกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เนาะ
แมนครับ
วนเวียนอยู่หนึ่งนี่ละ
ครับ
อืม
เราไปใช้
งวดนี้
ว่าไปใช้
อยู่ท้ายรถซาเล้งคือเขา
หนึ่ง นะครับ
อยู่ท้ายรถซาเล้งนี่ละ
อยู่ในนี่มัน
อยู่ในนี่หมด
เนาะ
ออกอยู่ในนี่รถ
กูตัว
ครับ
อืม เลขหาตัวลางคนที่เห็นต่างเพิ่นก็เอาไปจับใส่ตัวอื่นก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ว่าแต่ให้อยู่ในตัวเลขหาตัวของอยู่ในซาเล้งนี่ถือแน่นอน
ครับ แมนครับ
ผู้มักศูนย์ก็หลาย
ผู้มักศูนย์ก็หลายครับ
ผู้มักศูนย์ก็หลายเพิ่นว่าเป็นหยังคือมักศูนย์ว่าติรถเด้
เอารถคือสิเป็นศูนย์
ซาเล้งก็เป็นรถครับผมหนึ่งอะเด้
อ๋อหนึ่งรถรถลงเป็นศูนย์บ่
แม่นลดลงเป็นศูนย์เพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่าที่จริงแล้วตามหลักการเนี่ย
อ๋อ
การทำนายเลขการตีเลขเนี่ย ตามที่ผมไปทั่วประเทศนี่เนาะ
ครับ
ผมไปถ่ายทำคลิปทั่วประเทศหนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
นะ
อย่าว่าเถอะ
ห้าหนึ่งห้าคือเก่าเออเว้าแว่นี้ไปกับบ่ได้เว้ย
ไป หนีไปก็กลับมาตัวเก่า
เออ
แต่ว่างวดนี้สำคัญอยู่ดิ
สำคัญจังได
สำคัญหม่องที่ว่าทุกงวดเนี่ย
อืม
ผมสิบ่มักตัวเลขตัวเน้นของพอเรื่อง
โอ้วันนี้มัก
งวดนี้มักตั้งแต่พอเรื่องยังบ่ทันเน้นเผยตัวเลขออกมาหกตัวนี่
อ่ามักเลยหาหนึ่งหา
มักหนึ่งหา
มักหนึ่งหา
ครับ FC กันแบบว่า โอ้ย เห็นแล้วบัดนี้แอดแอดคนมีโชคมักหาหนึ่งหาผมสิได้บ่ซื้อว่าซั่น
บ่ เออมันจะเปลี่ยนช่องนั้น
เศร้า
FC
บ่เนี่ย
มากเราบอกศูนย์สาม
ก็ได้ ฮะ
ศูนย์สามเศร้ามากเราไป
เอาอันนั้นส่วนเลขติดศูนย์ก็ตั้งหากเนาะอ่ะครับอันนี้เลขติดหนึ่ง
เออเลขติดศูนย์อันนี้ติดติดหนึ่งคือมักหนึ่งหาเลย
แมน
อืม
ติดหนึ่งคือมักหนึ่งหาครับ
อืมหนึ่งห้า
เอากับพี่นี่พิจารณาเบิ่งเนาะส่วนตัวเลขก็ได้อ่ะบัดนี้ในส่วนพอเรื่องมีหยังเพิ่มเติมให้
ครับผม
FC เฮาบ่เอ้า เลขสองตัวเนี่ยเว้าให้เบิดในแหมจบคลิปมันจ่อมือจ่อเว้นล่ะดิเพิ่นสิได้หาเสื้อ
แน่ เอาโชว์สันตัวสนะ
เอาจ่อเบิ่งดูบัดนี้
แมนนี่เด้เลขสองตัวก็มีในนี่
อืมอันนี้
บ่ได้ไปไสคือเก่าอยู่หม่องเก่าครับ
อยู่หม่องเก่า อืม
แต่มือนี่สำคัญคือ ปูกลับจากกองสลากแล้วก็มันเน้นตัวเลข แล้วบ่ได้เน้นตัวอื่นพร้อมเด้เน้นเลขตัวเก่าครับ ผมตัวที่ยาเอาลอตเตอรี่มาแจกนั่นแหละครับ ก็คือเลขหนึ่งหานั่นแหละ
ขยายให้นำแหน่เด้อหน้ากล้อง
นะครับแอดกับรุ่นอยู่ว่าปูสิเน้นตัวใดเนาะเน้นตัวใดเนาะสุดท้ายครับผม สิ้นสุดการรอคอยครับผมปูมาเน้นเลขหนึ่งหาครับผม เอาเด็กน้อยมาให้พ่อเรืองนะครับ
อืม
นี่คือเป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับตอกแล้วตอกตอกแล้วตอกเน้นแล้วเน้นเอาครับ
แม่นอยู่ แต่ว่านี่ ถ้าเบิ่งมื้อวันจันทร์วันที่สิบสี่นี่นั่งล่ำสีมาล่ำถวายปู
ครับ
ปูสีมาว่าจังไดอีกบ่ฮะ
โอ้ยคำ
เออ
อะอะขอร้องแอดแอดทั้งหลายอย่ามักสิบหาเถาะว่าสั่น FC คอมเมนต์มา <laughs> มันหามกันว่าได้เนาะเฮ็ดจังได
โอ้ยไปหาซื้อไสน้อหั่นบัดเนาะ
อืม
มือที่นั่งล่ำจะมาปูจะไม่เน้นอีกว่าแม่นบ่
คันเฮามักนำมันเลขบ่ถือเพิ่นว่า
แม่นบ่
อืมคันเฮามักนำ
มักได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ให้ซื้อ คนมีโชคซื้อได้
อืม
แต่บุญพารวยห้ามซื้อเด็ดขาด
ห่วยเป็นหยังคือห้ามจักไว้บาดนี้ห้ามก็ห้ามทั้งสองคนเลยแม่ห่วยเออวันจันทร์นี่ละเออวันจันทร์นี่เพิ่นสิอ่ามาล่ำถวายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวปู่เพิ่นก็สิมาโลดดิคันมีอ่าลูกเพิงลูกเทียนเพิ่นมาล่ำมานี่ให้เบิ่งนี่เพิ่นสิมาโลด
แมน ครับ
โดยมาสัมผัสกับผู้เรื่องทันทีปั๊บแป๊บโลดเพิ่นสิเอาเด็กน้อยมาให้อีกว่ามื้อนั้นก็ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเอาหาหนึ่งหามาอีกวะเนาะ
ครับ มื้อนั้นนะ
เมื่อเมื่อนั้นก็ค่อยถ้าฟัง
อ๋อ ครับวันจันทร์
จะจะจากปากพ่อเรื่องก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
อืมฟังกันจ๊ะๆเลย
ครับ
อ่าสิมาสัมภาษณ์ให้แต่เช้าคือสิมานอนพี่จ้อยกับบ่จัก
โอ้ยพากันมานอนนำ
เอานอนก็บ่ยากตัวเดินกว้างอยู่เนาะ
ยามไหนก็มานอนทุยามเว้ย
อ่า
นี่เด้หอห้องปูก็แล้วแล้วเนาะเฮาก็
เออ เหลือแต่ปั้น
แม่นเดี๋ยวถ้าปั่น
เดี๋ยวนี้สร้างนี่บอกให้มาเบิ่งสองมื้อแล้วยังบ่มา
เพิ่นบ่ทันเสร็จงานหรือว่าจั่งใด
อ่า ผมบอก ผมพอดีผมไปบอกเนาะสร้าง อ่า ผมว่าที่จ้างสร้างเนี่ย ไปปั้นรูปเหมือนให้ปู่ภูมิกกโพธิ์
ครับผม
อีหลีบอกว่าซั่นมื้อใดว่าซั่น
ครับ อืม
เพิ่นแสดงความชื่นชมยินดีพร้อมเพิ่นอยากมาปั้นให้พร้อมเรียบร้อย
โอ
ผมก็บอกว่าเพิ่นมีงบประมาณอยู่ห้าหมื่นบาทในการปั้นรูปปู่ย่าผมวาจั่งซี้
้ ครับ ครับผม เพิ่นฟ้าวรับงานทันที
เตรียมกระเป๋าป้าแป๊บเตรียมเครื่องมือใส่กระเป๋าเลย
อืม
ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้เก็บได้ห้าร้อยแล้วว่าซั่นเตรียมกระเป๋าเป๊ะเลย
โอ้
เอาละซ้ำนี่ละว่าซั่น
เศร้ากัน
เออเขาบอกกัน
โอ้สร้างก็ได้เนาะตอนแรกนี่คือแบบกระตือรือร้นอย่างหนักเลย
กระตือรือร้นแล้ว
โอ้
งบประมาณห้าหมื่นว่าซั่น
ดีใจที่ได้มาปั้นรูปให้ปู่นำ
อ่า ดีใจ พอดีว่าตอนนี้สะสมได้แล้วห้าร้อยว่าซั่นทีมกระเป๋าเป๊ะเลย
โอ้เอาเอาสรุปตัวเลขซะบัดนี้อ่ะ
อ่ะสรุปให้เพื่อนเบิ่งซั่นตัว
อ่ะนะครับสำหรับตัวเลขภูมิกกโพนะครับเนาะอ่า ที่พอเรื่องให้มากไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่เน้นกระย้ำนะครับ
อืม
บนนะครับก็สิมีเลขสามตัวก็คือ อ่าเลขในส่วนเลขสามตัวเนี่ยจะมีอยู่สามหางนะครับ
สามหาง
มีหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งถือว่าเป็นอันเดียวกันเนาะ
อืม อันเดียวกัน
ครับ แล้วก็ห้าหกหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งห้านะครับ ตัวที่เน้นคือห้าหนึ่งห้านะครับส่วนเลขสองตัวก็มีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ
ครับผม อืม
เน้นหนักๆไปที่หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
นะครับ ส่วน
ส่วนล่าง
ครับผมล่างสามหาง
สามหาง
ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคือว่ามีตัวเน้นแล้วเมื่อคืนนี่ ตัวล่างนี่
ตัวล่างบ่
ครับสีแดง ๆ ตัวไหน ขีดเส้นใต้ให้ FC เพิ่นในเพียง่
เอ อบ่ต้องขีดดอกหนึ่งสี่
ฮะ
บ่ต้องขีดดอกหนึ่งสี่สิบสี่กับสิบเก้าไม่แม่นบ่เหรอผมเอาผิดบ่นี่
บ่
ขีดไหมตา
รถขีดกันได้กับเพิ่นเที่ยวรถนะ
อืม
บ่เอาบ่ขีดก็ได้เอา
สามตัวเออ
ในส่วนล่างให้พิจารณาเนาะพอเรื่องเน้นชัดๆนะครับ ไปที่หนึ่งห้าเลย
อืม
สามตัวห้าหนึ่งห้าครับผม
ครับผม
เอา
แต่ว่าผู้เพิ่นได้โชคได้ชัยโดยส่วนมากนี่เนาะเพิ่นจับฟังคำเว้าคำจาคำฝันของพอเรื่องแต่ละช็อตแต่ละช็อตนี่ เพิ่นเอามาโฮมกันแล้วก็มาวิเคราะห์ เพิ่นไปซื้อเลขทะเบียนรถปุ่นบันเพิ่นไปจับใส่กันเอานะผู้ที่ถือ
นี่บ่
ฮอดสามตัวงวดวังหนึ่งหั่น
ครับ
ทะเบียนรถคือหยัง
หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
นั่น
ครับหนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
อืม
เอาถ้าบอกว่าที่พอเรื่องจับให้
อ่า
จับเองได้
อ่าซึ่งปูเพิ่นก็เน้นย้ำไปที่
สี่ สี่งวดนี้
ป้ายทะเบียนรถ
ครับ
เนาะ
แปดเรียนรถ
วันนี้วันที่สี่
งวดที่สี่
งวดที่สี่
ครับ ที่เกี่ยวกับรถซาเล้ง
ที่เกี่ยวกับรถซาเล้ง
ครับผม
ก็ยังสิอยู่นี่คือเก่า
ครับ
ว่าซั่นได้ปูว่าเนาะ
ครับ
อืมฮะเอาซั่นตัวเนาะ
ครับผม เอา
เอาจังไดก็คลิปนี้ก็พินิจพิจารณาครับผม
อืม
อ่าบัดนี้ก็เอาซ้ำนี่ตัวเนาะ
เท่านี้ตัวรบกวนเพราะเรื่องเท่านี้เนาะ
โอ้เอารบกวนพอเรื่องซ้ำนี่เนาะพอเรื่องเนาะครับผม
ครับผม
อ่าขอบคุณหลาย
ครับขอบคุณเรื่องหลายๆ
ๆครับผมสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ผม
ะ พอเรื่องขอบคุณค่ะ